อันดับแรกค่ะเดี๋ยวบอลขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า BTW เราประกอบธุรกิจอะไรคะ
ครับ BTW เนี่ยเป็น holding company นะครับ ซึ่งลงทุนใน
ค่ะ
บริษัท แกนเนี่ยคือบริษัท Best Tech and Engineering จำกัดนะครับ
อืม
Best Tech and Engineering จำกัดเนี่ยเป็นผู้ประกอบการผู้แปรรูป โลหะนะครับรายรายหลักรายหนึ่งอยู่ในตลาดนะครับ เราเป็นผู้เราเรียกว่า fabricator หรือว่าเป็นผู้แปรรูปโลหะ ซึ่งก็เป็นลักษณะการทำโมดูลหลักๆเนี่ยนะครับ สำหรับส่งออกแล้วก็ในอุตสาหกรรมหลักในประเทศ เช่นโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจของเราเนี่ย ที่ทำมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันก็ ก็ประมาณ สามสิบห้า ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้ประสบการณ์เราได้ มีความรู้นะครับมีโน้ตฮาวพอพอที่จะไป แข่งขันในตลาดโลกได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะอ่ะโอเคพูดถึงหกเดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแนวโน้มเป็นยังไงแล้วครึ่งปีหลังเรามองทิศทางธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างคะ
ทิศทางที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่า ตลาดเนี่ยอยู่ในช่วง ที่ เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเมื่อเทียบกับช่วง สองปีในช่วงเวลาโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าว่าผลประกอบการของบริษัทเอ่ยยอดขายของเราเองเนี่ยก็โตขึ้นเรียกว่า
ค่ะ
มากกว่า ช่วงเดียวกันของปีก่อน
ค่ะ
เกือบเท่าตัวนะครับ
ค่ะ อ่าฮะเป็นผลจากอะไรอะคะหลังจากเปิดประเทศหรือว่าต่างประเทศเริ่มขยายงานหรือว่ายังไงคะ
ครับเป็นเป็นทั้งสองส่วนครับคือตามที่ได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่พึ่งพาการส่งออก
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะค่ะ
ที่ เนื่องจากในช่วงที่ปิดประเทศเนี่ย การติดต่อกับลูกค้าเนี่ยก็เป็นไปด้วยความค่อนข้างจะไม่สะดวกนักนะครับ
ค่ะ
อืม
ทำให้ยอดขายของบริษัทเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้กระเตื้องนัก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่หลังจากที่เราได้มีการเปิดประเทศในเดือนมีนาเนี่ย บริษัทต่างๆโครงการต่างๆที่เคยอั้นไว้ในต่างประเทศ ก็ ติดต่อเข้ามาซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ ดำเนินการทำงานสำหรับการส่งออก หลักๆก็ยังอยู่ไปที่ประเทศออสเตรเลียซึ่ง
ค่ะ
ได้รับผลบวกมากจากภาวะวิกฤตที่
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นในขณะนี้ในโลกเนี่ยเนื่องจากว่าทั้ง ทั้งน้ำมันทั้งทั้งทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเนี่ย
อืม
มันบูมขึ้นอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าภาพตลาดต่างประเทศกับในประเทศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเรามีออเดอร์หรือว่าคำสั่งซื้อเข้ามามากน้อยขนาดไหนคะ
ตลาดต่างประเทศนี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าว่ายอดที่สั่งเข้ามาในปัจจุบันนี้เนี่ยเข้ามาอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากความต้องการ การใช้ถ่านซึ่งมีราคาสูงขึ้น
อืม
ค่ะ
เป็นเท่าตัวแก๊สมีราคาสูงขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้บริษัทที่เคยชะลอโครงการในช่วงโควิดเนี่ย ก็กลับมาเร่งรัดนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราเราทำงานส่งออกไปที่ออสเตรเลียเนี่ย ประมาณ ครึ่งหนึ่งของกำลังผลิตเราเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นอะไรที่เราก็คาดคะเนไว้อยู่แต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่มีการเปิดประเทศโครงการต่างๆที่ เคยถูกชะลอไว้นะครับต้องยอมรับว่าในในต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งที่ออสเตรเลียเนี่ยนะเขามี กำลังแรงงานที่น้อยประเทศเป็นประเทศที่ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่ามีประชากรอยู่ไม่มากยี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของแรงงานที่อยู่โดยเฉพาะยิ่งในภาคอุตสาหกรรมเหมืองเนี่ย ยิ่งจำกัดเข้าไปมากทำให้การทำงานของ การทำชิ้นงานส่งเนี่ยเขาจะเน้นว่าให้มีการทำงานที่ ที่ไซต์งานในประเทศเขาเนี่ยน้อยสุดซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวคือก็ต้องทำเป็นโมดูลส่งออกไป
ค่ะ อืมเข้าทางเราเลย
นะครับก็เป็นแนวทางเดียวกับที่เราเราทำอยู่คือเราเน้นงานโมดูลส่งออกครับ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะตอนนี้ในส่วนของคำสั่งซื้อต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะโตสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรามี
ค่ะ
backlog อยู่เท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้คำสั่งซื้อจากต่างประเทศเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ย ถือได้ว่าประมาณสัก ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราที่เรามีอยู่นะครับ backlog เราก็ยังอยู่ประมาณในระดับพันกว่าพันกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเราคงจะประกาศผล
ค่ะ
ในเร็วๆนี้นะครับขอให้ทุกท่านอดใจในสัปดาห์หน้าเราคงจะ สัปดาห์นี้นะครับเราคงจะแจ้งต่อตลาดนะครับ
ค่ะ
ถึงผลผลประกอบการครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ถามในเรื่องของการรุกออสเตรเลียหน่อยค่ะงานเนี่ยเขามีออกมาเยอะขนาดไหนเราคาดหวังในส่วนของการได้งานที่ออสเตรเลียเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
งานที่ออสเตรเลียเนี่ยเป็นงานที่ ที่ตอนนี้ในปัจจุบันนี้ผมเรียนได้เลยว่ามากมากเพราะว่า เกิดขึ้นจากการชะลอโครงการตลอดช่วงเวลาโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
ออสเตรเลียเองเนี่ยเขาเองเขาก็อยากขึ้นโครงการในช่วงโควิดนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำได้ด้วยข้อจำกัด
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หนึ่งการควบคุมการการเดินทาง
อืม
ภายในประเทศเขาเองเนี่ยการเดินทางระหว่างรัฐเนี่ยเขาถือเหมือนกับการเดินทางข้ามข้ามประเทศก็คือต้องมีการกักตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้การ โครงการต่างๆส่วนมากเนี่ยจะมีการชะลอหรือหยุดไป นะครับแต่นี้พอกลับมาเนี่ยทุกอย่างมันก็ประดังขึ้นมาทันทีพร้อมกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้บริษัทเองเนี่ย
ค่ะ
ได้ ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเราเราลูกค้าเราเนี่ยลูกค้าหลักเราก็อยู่ที่ประเทศดังกล่าวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้ได้ประโยชน์ในไม่เฉพาะในปีนี้ในปีต่อๆไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า สัญญาณเป็นบวก ค่อนข้างชัด
อืมค่ะมูลค่างานที่ออสเตรเลียนี่เยอะไหมคะเราที่จ้องอยู่นี่รวมๆกันแล้วประมาณกี่พันล้านคะ
มูลค่าที่ที่เรารับมาแล้วเนี่ยอยู่ ตกเกือบห้าร้อยนะครับ
ค่ะค่ะอ่าฮะ
แล้วก็มูลค่าที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่อีกก็ก็ ที่เสนอราคาไปก็ก็ เป็นหลัก สองพัน ล้านนะครับ
ค่ะ
อืม
อือฮึอือฮึในการแข่งขันล่ะคะเราเนี่ยเขาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างงานเยอะแล้วการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะเราพอที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
การแข่งขันในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าว่าเอ่อ อาจจะเป็นข้อดีในจุดที่ที่ประเทศเราเนี่ยเราเปิดค่อนข้างชัดเจนนโยบายการเปิดรับ นักท่องเที่ยวชัดเจนนะครับเปิดประเทศชัดเจน เมื่อเทียบกับ ความกังวลที่เป็นนโยบายในประเทศต่างๆผมยกตัวอย่างที่จีนเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นเรื่องของความกังวลจากลูกค้าว่าถ้าเกิดนโยบาย Zero Covid ยังใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มันจะมีโอกาสที่จะเกิดล็อกดาวน์ซึ่งจะเป็นผลเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการการแข่งขันจาก ประเทศทางทางประเทศที่มีนโยบายเข้มงวดนะฮะเรื่องการ รักษาการป้องกันโควิดเนี่ย มันก็จะทำให้โอกาสของประเทศนั้นๆเนี่ยลดน้อยลง นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
โอกาสเราก็ถือได้ว่าดีนะฮะคู่แข่งในในละแวกนี้ก็คงจะมีแค่เวียดนาม นะครับ
อืมเขาน่ากลัวไหมคะเวียดนาม
เวียดนามถือว่าถือว่าเป็นเป็นเป็น เป็นตลาดที่เพิ่งมาใหม่นะครับสำหรับอุตสาหกรรมประเภทนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาก็ ทำธุรกิจนี้มาในระดับหนึ่งแต่ว่าจะถือว่าหลักไหมผมถือว่ายังไม่ไม่มากเท่ากับที่ ที่ผู้ประกอบการในไทยเนี่ยทำ
ค่ะ
หรือจีนเนี่ยทำซึ่งเป็นผู้ประกอบการหลักของของการส่งออกของโลก
อืม
อืมค่ะค่ะเรื่องต้นทุนหน่อยค่ะต้นทุนของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่าต้องมีการมีกลยุทธ์อย่างไรบ้างเกี่ยวกับการบริหารจัดการต้นทุนคะ
ครับเรื่องของต้นทุนเนี่ยเป็นเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะอันนี้อาจจะเป็นจุดที่เรา เรา ตั้งข้อสังเกตได้ว่าว่าเนื่องจาก การ จัดหาวัตถุดิบเนื่องจากเราเราเรามีแหล่งวัตถุดิบที่ผลิตเองในประเทศได้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของพวกวัตถุดิบที่เราเรียกว่าพวก เหล็กโครงสร้างนะครับพวก
ค่ะ
ค่ะ
บีมพวกเหล็กกล่อง เหล็กฉากนะครับ แต่ว่าในส่วนของอุตสาหกรรมเหล็กแผ่นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรายังเสียเปรียบ
อืม
เพราะว่าเราไม่มีโรงงานที่เป็นโรงงานเหล็กต้นน้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ำมันทำให้การการจัดหาวัตถุดิบของเราเนี่ยยังต้องพึ่งพิงต่างประเทศในส่วนนี้อยู่
อืม
เอ่อพอสมควร
ค่ะ
นะครับ ในขณะที่เวียดนามเองเนี่ยเขามีโรงงานเหล็กน่าจะเกือบครบวงจรแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับปัจจุบันนี้เขามีโรงโรงถลุงเหล็กแล้วของเราบ้านเราเนี่ยยังไม่มี
อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืมแล้วเรากังวลไหมคะเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกไปเราไม่มีอ่าวัตถุดิบที่เป็นต้นน้ำเราจะรับมือยังไงจะมีการบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ในส่วนนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูว่าว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยในส่วนของงาน ธุรกิจโมดูลเนี่ยมันมี มันมีข้อจำกัดมันไม่ใช่เฉพาะตัววัตถุดิบวัตถุดิบเนี่ยมี F มี
ฮัลโหลค่ะคุณโชติก
มีผลต่อราคาเนี่ยนะ
อ่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
knowledge หรือว่าเสียข้อข้อข้อเสียของของของคู่แข่งเราเองเนี่ยก็คือเขาเปิดรับแรงงานที่อื่นไม่ได้แต่ข้อดีคือเขามีแรงงานในประเทศจำนวนมหาศาลมีประชากรร้อยกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่แรงงานที่ที่ ที่เราขาดแคลนในปัจจุบันซึ่งในแทบจะในทุกภาคเลยเนี่ยนะครับ
อืม
เราสามารถนำเข้าได้จากประเทศเพื่อนบ้
ค่ะ
ค่ะ
าน อันนี้ก็มีทั้งดีทั้งเสียนะครับผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นองค์ประกอบที่พอรวมกันแล้วเนี่ยมันทำให้การ
ใช่
ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยไม่ได้ แตกต่างกัน
ค่ะ
มากจนเกินไปนัก
อ่ะ
อ่า
โอ
นะครับ
เออค่ะ
เคค่ะในส่วนของภาพรวมอ่างานเยอะตอนนี้ธุรกิจเริ่มกลับมาฟื้นภาพรวมของปีนี้หน่อยค่ะคุณโชติกเรามอง
ค่ะ
BTW จะเป็นยังไงบ้างจะฟื้นตัวได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรคะ
โอ้ก็อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการฟื้นตัวของเราตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริษัทเนี่ยมีผลประกอบการทั้งยอดขายทั้งกำไรเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็เป็นที่แน่นอนว่าเราน่าจะ ทำผลประกอบการได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาทั้งในด้านยอดขายและยอดกำไรนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางคุณโชติกค่ะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
อืม
BTW มากขึ้นค่ะ
ครับก็สำหรับนักลงทุนที่ที่เอ่อเป็นเอ่อผู้ลงทุนในในหุ้นในกลุ่มธุรกิจ ที่บริษัทอยู่เนี่ยนะผมผมอยากให้แยกแยะเพราะบางทีเนี่ย
<chuckles>
เอ่อเราอาจจะมองด้วยความรู้สึกนะครับ
ค่ะ
เอ่อต้องต้องยอมรับว่าธุรกิจเอ่อก่อสร้างหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะมันมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยในประเทศซึ่งก็คงเป็นที่รับทราบกันว่า ว่ามัน
อาจจะ
มันยังไม่ ไม่ขยับตัวมากนักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับพวกที่ทำส่งออกซึ่งอยู่ในหมวดเดียวกันเนี่ย
อืม
ต้องเรียนเลยนะครับว่าผมเชื่อว่าทุกรายเนี่ย ขยายตัวมากนะครับ
ค่ะ
ยอดผลประกอบการขยายตัวมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองมองว่าทั้งหมวดนี้นะ เป็นกลุ่มที่ ยังน่ากังวลก็ไม่ได้กังวลทุกตัวนะครับผมเรียนได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ ยืนยันได้ว่าสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจประเภทเดียวกันเนี่ย
อืม
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มี มีอนาคตที่สดใสในช่วงตลอดปีและปีหน้า
อ๋อ
นะครับจะ
อืม
ค่ะ
เห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยมีกำลังผลิตมียอดขายที่กระเตื้องขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดแทน
ค่ะ <chuckles>
ทั้งหมวดอสังหานะครับผมแค่พูดในแง่ว่าผู้ประกอบการ แปรรูปโลหะ
อืม
นะครับที่เน้นส่งออกเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่าไปได้ดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืมอ่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะทางคุณโชติกมากๆเลยที่ร่วมพูดคุยนะคะกับบลกพี่มนในรายการตะลุมบอล
ก็ค่ะ
mai ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ